เนาะ ก็เลยจะแพ็คค่ะทุกคนแพ็คใส่ตู้ค่ะ เธอมากดสติกเกอร์ให้คันก็ขอบคุณเด้อเธอไปไลฟ์ไปอะไรได้เลยเด้อสาวสีขอบคุณมากจ้ะ เธอขยันจริงๆโอ้ สะอ่อนสะอ่อน สะอ่อนคนขยันน่ะลมมีตลอดเลย แต่เราน่ะลมไม่ค่อยมี ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้ว ตัวไหนไม่สดแล้วก็กินวันนี้ <laughs> ยามันเน่าอ่ะ จะแพ็คแพ็คใส่ถุงใส่ถุงอ่ะใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้อุ๊บค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจเด้อไม่ได้ดูว่าใครมา หันจอมาทางนี้ก่อน เออ ไปจ้าจ้าจ้าไปเลยไปเลยไปไลฟ์ไปไลฟ์อย่าไปให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะขอบคุณห้าท่านค่ะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆอันนี้ก็กระตุ้นกระตุ้นช่องค่ะ ปลาอย่างนี้นะทุกคน ปลาแบบนี้นะเราล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วเราก็แพ็คสามารถ แพ็คเข้าตู้เย็นได้ค่ะ นี่นะคะ เราแพ็คเป็นถุงๆก็ได้ทำเป็นแบนๆแบบนี้แล้วก็แล้วก็ เรียงค่ะ เอาเข้าตู้เย็นเพราะว่าเรากินไม่หมดกินไม่หมดกินไม่หมดเราก็ถ้าเอาไว้ช่องธรรมดามันจะเน่านะปลานี้นะ น้องมันบอกอ่ะ พวกปลาซิวปลาขาวนี่นะคะทุกคน ขอบคุณขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจเนอะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ป้าหน่อยเด้อ กดเป็นกำลังใจให้ป้าด้วย คุณ คุณทุกท่าน มาเชลอะไรโมบายอะไรอะ ขอบคุณ thank you so much เนอะ my friend <laughs> เพื่อนต่างประเทศ hello hello ไม่รู้ประเทศไหนล่ะ เราเฮาสีอุปปลาซิวกินค่ะทุกคนนี่เนาะเราจะใส่ถุงแบบนี้แล้วก็เอาแพ็คเข้าช่องฟรีซค่ะทุกคน คือว่าเอาให้กินกินได้คาบเดียวนั่นแหละค่ะ ทุกคนนี่เนาะ นี่ เราก็นี่ ต้องเอาตัวสดๆมาหน่อยนะที่ที่ที่จะเอาเข้าช่องช่องฟรีซเนี่ยเอาตัวใหญ่ๆสดๆมาหน่อยเนาะ แล้วเอามาทอดก็ได้เอามาทอดกินก็ได้นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้ก็ จะหมกหมกหม้ออุบนั่นแหละค่ะ นี่จะอุบกิน เราไม่เราชอบกินปลาธรรมชาติค่ะทุกคน เราชอบกินกินปลาธรรมชาติค่ะ เราก็จะแพ็คแพ็คเป็นถุงๆเป็นคาบคาบค่ะเป็นมื้อๆนั่นแหละนะ เอาเข้าตู้เย็นเพราะเอาออกมาละลายแล้วมันมันไม่ได้นะมันต้องได้กินเลย เราจะเก็บไว้อีกไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้คือปลาธรรมชาติปลาหนองปลานาเรานี่แหละค่ะทุกคนเนาะ แล้วเราก็จะทำแบบนี้ อาจจะใส่ อาจจะใช้แม็กก็ได้นะคะทำแบบนี้ค่ะ เรียงเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้แบบนี้นะคะไล่ไล่อากาศออกนะคะ เดี๋ยวล้างล้างมือกัน นี่นะคะทุกคน เราก็จะไล่ ไล่ทำให้มันแบนๆนะคะ เนาะ ถุงนี้ก็คือถุงถุงแพ็คถุง ประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วเราก็จะเอาเข้าตู้เย็นเข้าช่องฟรีซค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เข้าช่องฟรีซเข้าตู้เย็นเลยค่ะเอากินเอามาทอดเอามาเอามาอุบเอามาแกงก็ได้เอามาออกเนาะอีสานเรียกว่าออกนี่นะคะลองทำดูเด้อถ้าใครมีปลาเยอะๆจะเก็บเข้าช่องแช่แข็งนะคะจะได้